สวัสดีค่ะ ฝ่ายเทคนิค NACDRONE นะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเติมเงินของโดรนโครงการหรือว่าโดรนใจนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้กดเข้าไปตรงคำว่าข้อมูลโดรนนะคะ จากนั้นให้เข้าที่คำว่าโหมดเช่าค่ะ ให้เรากดเติมเงินได้เลย ตอนนี้นะคะ ฝั่งข้างบนเนี่ยจะโชว์จำนวนเงินที่สามารถใช้ได้นะคะ ตอนนี้มีอยู่ ห้าสิบสอง บาทนะคะ เราจะทำการเติมเงินเพิ่มเข้าไปนะคะ ให้เลือกการชำระภายในประเทศไทยนะคะ กดยืนยัน จากนั้นให้เราใส่จำนวนเงินเข้าไปนะคะ ในครั้งนี้เราจะเติมยอดเงิน สามร้อยสี่สิบ บาทนะคะ เสร็จแล้วให้เลือกการชำระเงินนะคะ แนะนำให้เลือกเป็น คิว อาร์ Payment นะคะ พอเลือกเสร็จแล้วก็กด Confirm เลย จากนั้นให้ทำการสแกน คิว อาร์ Code นี้นะคะ แล้วชำระภายใน สิบห้า นาทีค่ะ ในคลิปนี้เราก็ได้มีการสแกนชำระจริงๆนะคะ ตอนนี้ก็คือชำระเสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าประมาณนี้ ก็ให้เราทำการกดย้อนกลับก็ได้ค่ะ หรือกดถอยออกไปเลยก็ได้ แล้วกด refresh ค่ะ ตอนนี้จำนวนเงินเข้ามาแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับขั้นตอนการเติมเงินค่ะ ขอบคุณค่ะ